ผมแป้งเย็นตางู โลงเหล็กแห่งความทรมาน เปิดไหนวะเนี่ย เปิดบนกลาง
รูนรูนรูน
เฮ้ยล็อกเกอร์
ไม่มีล็อกเครื่อง
อยู่กับกู
เรื่องอยู่ไหนเรื่องอยู่ไหน
ตรงนี้คือตรงไหนวะนี่ด่านอะไรเนี่ย
ผมปั้นอยู่ผมปั้นอยู่ซ้ายบน ลงเหล็ก
Iron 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 Iron
ดัน โรงงานโรงเหล็กอะ
Iron Man อะ
เอากูรู้แล้วอยู่ไหน พี่เบนซ์อยู่ขวาล่าง
เฮ้ย ข้างบนขาวข้างบนขาว
เดี๋ยวผมดู กลางแมปขาว
เฮ้ยคนนี้ปิงดีนะเหมือนจะเป็นคนไทย ปั่นไหนกันอะให้กูเล่นไหนได้บ้างอะ
ปั่นซ้ายบนซ้ายบนโทเทมขาว
บ้านฟ้าได้ได้ปะ
เล่นได้ไหมเนี่ย
เล่นได้เล่นได้
ทิ้งแล้วมั้งน่ะ
โอเคมันไม่มันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้ว
ไอเวนเอ้ยถ้ามาเจอกูไอสัตว์
ใช้ไม้กั้นแม่แผ่นหนึ่งนะ
อยู่กู
รูนเจอรูนยังอะ
ยังเลยบ้านเล็กอะไม่มีกำลังเดินมาจากทางซ้ายกลางอยู่นะครับเจอแล้ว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 ปั่นเลยปั่นเลย
ยังเลย ซ้ายบนซ้ายบนโทเทมขาว
เฮ้ยทำไมเขาไม่ช็อตทำไมเขาเดินยัดอย่างเงี้ย
อ่ารอเฮียอะไรอะก็มันก็เดินยัดกูอย่างนี้แหละ
เจอไหนเจมบนโรงงานเหรอ
มาอยู่ซ้ายกลางเลยในแมทเทป
ยัดไหม
ยัดนะกูบอกก่อนนะ ยัดนะยัดนะ
ว้ายไม่กลัวแล้ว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  ขอพี่กระโดดหน่อยค่ะ ขอพี่กระโดดหน่อยนะคะ เอาไปก่อนไป เฮ้ยโอ้โหเขาฉลาดว่ะ ของจริงว่ะเอ้ยทำไมไม้กระทืบซ้ำอ่ะ
เตรียมซ้ายมีเครื่องหนึ่ง
มันต้องเหลือไว้อะพี่มันปั่นซ้ายเยอะละ ปั่นขวาดีกว่า
ได้อยาก พับก่อนเลย เฮ้ยเฮียตรงนี้เป็นเนิน ใครอยู่สายบนบ้าง ใครอยู่สายกลางบ้างทันสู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 ง
ผมเดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับพี่
โอ้โหไม่ทันว่ะแต่ยากไปแล้ว
แย่ล็อกละซอย
โอ้
โอ้โหไม่ทันโทษที่
ไม่เป็นไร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  เอาไปไปขอไปพังบุญขอไปพังบุญ เดี๋ยวคานไม้ให้คานไม้ให้
ผมว่าเขาอันตีแน่เลยเดี๋ยวนะ
ไม่ได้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  ulti ให้มันเห็นเลยออกไม้มันเห็นเลยรอพี่พี่มีลุกเออออกไม้มันเห็นเลย เล่นไปเลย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  ต้องรอให้มันเห็นถ้ามันไม่เห็นแต่มัน ulti มันก็ นี่อยู่ดี ยืนล่อๆมัน ไป
กลับไปอุ้มแล้วพี่
กลับมาแล้ว ลุกแล้วลุกแล้ว <laughs> กลับมาจ้ะ โอ้จังหวะนี้พลาดว่ะผม ตายยากไปก่อน
เจมส์พี่ปั่นอยู่เนินขวาล่าง
รู้เรื่องเดี๋ยวไปรอบล็อกให้พี่เอกก่อน หนึ่งแต้ม
ได้ได้
เฮ้ยโหของจริงว่ะเจมอยู่ไหนอะ เฮ้ยเอ้า
อยู่โรงงาน
What the fuck?
อ้าว
โอ้โหกูนึกว่าเขาจะกระทืบไม้ save the best ว่ะ เจมรอช่วยกูได้นะ ทางเครื่อง ไม่พี่หันไปเมื่อกี้นึกว่าเขาจะกระทืบไม้ เขากลัวไม้จะจัดไม่จะยัดประมาณสองสามรอบแล้วก็จะจะยึดแบบ เจม เจมมายูขึ้นได้ แต่เขาเป็น save the best นะเว้ย
โอ้โห
เจมมาเลยเจมมาหากูเลย เออเอาขึ้นมาหน่อย
ไปแล้วเจอกัน
สวย แยกกัน
เฮ้ยโอ้โหมันแน่วแน่ว่ะ
ไอ้เจมกูแตกไอ้เหี้ยกูนอนบาย กูนอนบายกูนอนบายเอ้ยเขาไม่แขวน
อ๋อเจมส์ใส่ปั๊ม
กูนอนไม้กูนอนไม้
ใช่
แต้มมานี่หว่า
กูนอนไม้กูนอนไม้ เจมมาใกล้หน่อยเจมมาใกล้หน่อยล่อไปเลยล่อให้เห็นเลยล่อให้เห็นเลยเออ เฮ้ยผม save the best นะไอ้เจม
เครื่องผมเก้าสิบแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นวนไป
เอ้าเอ้า
เจมส์ไม่ติดเลยปะ
เลยวนไปเลย วนไปก่อนวนไปก่อนวนไปก่อนติดเลยก็ได้
ไม่ติดเลยนะ
เจมวนมาแล้วพับไม้นะวนมาแล้วพับไม้พับได้พับนะ ถ้ามันตามตูดมาพับ พับเออหิวสวยน้อง
ไปแล้วเจอกันไอ้เหี้ยไป
เปิดประตูซ้ายบนให้
น้องไม่ยอม
บ้านเล็กยังเล่นได้
ซ้ายบนอยู่ตรงท่อนสูงเบนซ์โทเทม
แขวน
มันเอาพี่เอกให้ตายเชียว <laughs>
อ่า
อ๋อเปิดประตู
อ่า
ผมเปิดขวาบนผมเปิดขวาบน
เดี๋ยวกำพี่อ่าหลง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 
พี่ต้นฮิวให้ผมหน่อยแต่อย่าง
พี่อยู่หน้าประตูขวาบนอ่ะเปิดอยู่
เฮ้ยตายยากไปก่อนตอนนี้อือหือ อือหือน้องน้อง
อยู่ไหนกันผมอยู่กลางแบบ
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าครับอยู่บ้านฟ้าครับบ้านฟ้า
พี่อยู่ขวาบน
มันอยู่ไหนพี่พี่ต้น
ประตูอยู่ไหนนะประตูอะ
ซ้ายซ้ายกลาง
อยู่บนขวาบนกับซ้ายบนปะ
เฮ้ยไอ้เจมส์เจมส์มันบ้า
ซ้ายบนหรือซ้ายกลางไม่รู้อ่ะ
มาเอาแต้มก่อนละ
เออแต้มก่อนแต้มก่อนแต้มก่อนนะ เบนซ์
นี่อ่ะหนึ่งแต้ม
มันมัน save the best เบนซ์มัน save the best เบนซ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหโหโห
อ่า เออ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 เอ
อ้าววิ่งไล่จับเอาเออทีไหมล่ะ
อ กูไปบ้านใหญ่แล้วกูไปบ้านใหญ่แล้วกูไปบ้านใหญ่แล้ว
เอ้า ชิบหายโทเทมแกะไปแล้ว
เฮ้ยมันไล่กู ช่วยกูด้วย อ่า เออ เฮ้ยมันเจอมันเจอมันเจอต้นนะไปหาต้นนะไปหาต้นนะ
แย่แล้วผมตายยากไปแล้วเดี๋ยวผมกดผิด ผมจะบูนโทเทมโดนแกะไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่มีทางฆ่าเราสีได้หรอกเราจะล่อสีมันดู
โอเคพี่
ไอ้เหี้ยโดของจริงว่ะไอ้เดินไปหามึงเจม
จะไม่อุ้ม
ไม่แขวนว่ะ
ไม่แขวนนะ
มันโหดเกินไปเปล่าวะไม่ยอมแขวนกูอ่ะ
ฉุนฉุนตรงเนี้ย
ฮะ
ชุน
ไอ้เจมเจมหากูเจม
ตรงเนี้ยฉุนชัวร์
กูว่าพี่เอกแห้งตายตรงนี้
ไอ้เบนเบนวิ่งมากู
อันติอันติอันติ
เออ
ไม่แห้ง
อันติ
ตรงเนี้ยคือ
ไม่แห้ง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 เออเจมไปอยู่ต้นเลยไปอยู่ต้นเลยเจมไปอยู่ต้นเลย
คือมัน คือตรงเนี้ยคือมันฮิวผมฮิวได้ทุกคนยกเว้นพี่เอกอะดูทรงละ
เบนเบนวิ่งมาข้างหลังเบนวิ่งมาข้างหลังวิ่งวิ่งให้มันตีเลยเบนวิ่งให้มันตีวิ่งมาพับไม้ได้
ฉุนชัวร์
เออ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 
พี่ต้นฮิวตัวเองไหม
เออเออเออพับไปเลยพับไปเลยเออเออกูโดดตรงนี้นะ
ได้ได้ไม่ฮิวตัวเองไม่ได้
กูโดดนะกูไม่โดดหรอกไอ้เจ๊บล็อกเนี่ยเออ อู้
ประตูอยู่ขวาบน
เออรู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยมาแบบนี้มาแบบนี้เออ
หายเซเลเบสหายเซเลเบสหายไอ้เชี่ยเจ็บต้อง
เฮ้ย
กูอยู่กับส่งละ
ไม่บล็อกเว้ย
ไปแล้ว เอ
ไปแล้วเจอกันเจอกัน
อเบนมีลุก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 
มันเอาแต่พี่เอกเลยวะ
เออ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 เจมมันมาฝั่งนี้เจม เออ
พี่ต้นดึงพี่เบนได้มันอะ
อยู่อยู่
ได้ได้ฮิวฮิวยาวๆเลย
ผมว่าคุณต้นต้องบูนตรงนี้ว่ะ
เฮ้ย
น่าต้องน่า
เฮ้ยกูไปแล้วนะกู
น่าจะเป็นอย่างนี้
อันไหนอ่ะอ๋อผม
ไปแล้วนะ
อีกยาว
เห็นแล้ว
ให้กูไปนะให้กูไปนะ
ไม่ตอนแรกผมจะบูนประตูประตูขวาเอ้ยประตูซ้ายบนอ่ะ
เฮ้ยมาดึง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 มา ดึงกูดึงกูพี่เอกออกแล้วทำไม
แล้วโทเทมแม่งหาย
โอ้โห
เลยเป็นตายยาก
ประตูซ้ายบนใช่เจมส์
เหี้ยละไม่ทัน
ให้เจมส์คางก็ได้ไปคิวกันก่อนก็ได้กูว่า
ไปซ้ายบนวิ่ง
เจอกันเจอกันเจอกัน
สวยสวย บล็อกเลยบล็อกเด็บให้เดินไม่ให้เดิน <laughs> เฮ้ยมันดักไอ้เจม
มันด่าเจมส์
ผ่านรู้แล้วกูผ่านรู้
ไอ้เจมมึงมองบ้างดิไอ้เจมไม่มองอ่ะไอ้เจมมึงล้มอยู่ดีอ่ะกูว่า
เจมส์ ไม่ทัน มึงมองอะไรหน่อยดีมันกูวิ่งตามไม่ทัน
มึง เออ เฮ้ย
เอาเอา ออกได้ปะน่ะ
ไม่ได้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 
ตามไปเจมส์
เออ
<laughs> เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยนี่ไม้จริงไม้ปลอมมาเนี่ยไม้ปลอมเนี่ยไอ้ที่ไปละ เฮ้ยมันเอาเอาเรียบร้อยดิ
ต้องเปิดประตูก่อน
เออเปิดประตูก่อนเบนซ์เปิดไอ้เบนซ์ต้องเปิดประตูอ่ะ
เอาผมเดี๋ยวผมเปิดให้เดี๋ยวผมอ้อมไปเปิดให้มันเห็นผม
เบนซ์เปิดเลย
ต้องเปิดประตูก่อนอะ
อ่าผ่านดิรอยเหี้ยอะไรแล้ว
เออเจมส์คานเจมส์คานเลยเจมส์คานเลย
เตรียมคันมาคันมา กล่องไม่มีชาร์จแล้วด้วยเดี๋ยวถอนเสา
เออ
เออเออ
ไม่ได้
มันต้องอุ้มแหละ
เอาอุ้มแล้ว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 
เออไอ้กั้นประตู
ใช่เหรอ
ไม่
เอาไม่มาไม่
ไม่มันปล่อย
ไม่มันส่งมา
ปล่อย
ปล่อย
เฮ้ยปล่อย
ส่งมา
มันปล่อย
ปล่อยเฉย
ส่งมา ส่งมา
บ๊ายบาย
เออ
ดิ้นเร็ว ลองดิ้นราคาออกไปเลย
ทับช่องพระเอกชัวร์นี่ระดับพี่เอกเลย
ไม่ใช่คนจีนคนจีน
ไม่แขวนเฉยไอ้สัตว์จะรั่ว สายไหนเนี่ย สายไหนของมึงเนี่ย
มึงเอากระทืบแรงมาแต่มันไม่ยอมมันไม่ยอมแหวน
มีเซฟเดอะเบสด้วย